Cream ค่ะ กัวซาช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด จะช่วยให้ออกซิเจนเยอะๆเนี่ยนะคะไปสับเปลี่ยน ส่งผลให้ผิวหนังรอบดวงตาเนี่ยมันดูกระจ่างใสขึ้นค่ะ ส่วนใครที่มีอายุมากขึ้นก็จะส่งผลให้โครงสร้างใบหน้ามันเปลี่ยนไป คอลลาเจนลดน้อยลง บางทีอาจจะมีริ้วรอยต่างๆ มีรอยคล้ำใต้ตาเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วย ปัจจัยพวกนี้การกัวซาบริเวณรอบดวงตาเนี่ยสามารถช่วยได้นะคะ นอกจากกระตุ้นการไหลเวียนเลือดแล้วเนี่ยเขายังช่วยยกกระชับผิวนะ แต่จะต้องทำเป็นประจำด้วยนะคะ และอีกสาเหตุหนึ่งก็คือสาเหตุจากการที่เราเป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ วิธีการก็คือให้ไปตรวจเช็คก่อนนะคะ ว่าตัวเองแพ้อะไร พอเรารู้สาเหตุของอาการแพ้แล้วเนี่ยเราก็ต้องหลีกเลี่ยงค่ะ ควบคุมปัจจัยตรงนั้นที่ทำให้เกิดอาการแพ้ และในระหว่างนั้นเราสามารถกัวซารอบดวงตาเพื่อที่จะลดรอยคล้ำใต้ตาได้เลยนะคะสำหรับอุปกรณ์ในการกัวซาก็จะเป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ ใครกลัวแพ้ก็ให้ใช้แบบสแตนเลสนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับอาการแพ้เนี่ยสามารถใช้เป็นแบบหินได้เลย และแนะนำให้ใช้เป็น Jewelry Eye Care นะคะ เพื่อลดการเสียดสี เพิ่มความชุ่มชื้น ให้ผิวเต่งตึงและดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ทิศทางการนวดก็นวดกวาดขึ้นแบบนี้ได้เลยนะคะ